เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ทูตเลตะลุยสงครามเบ็ดเสร็จวันที่ หก พา iTaOne สู่แต้ม หกพัน นะครับ หลังจากที่ว่าวันที่ ห้า เราได้แต้มมาเฉลี่ยที่รอบละ สามร้อยยี่สิบ ในวันที่ หก นี้จะได้แต้มมาเท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ win rate ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากพี่ทูตแล้วขึ้น ซี หก แล้วมีการปรับของเรียบร้อยตอนนี้ได้พาทีมขึ้นไปที่ win rate เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนทีมที่หนึ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมที่สองทีมเวท win rate ลดลงมาเหลือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมที่สี่ทีมแอนตี้เดทที่เป็นเดทซะเอง รอบนี้สุ่มโชคดีน่าจะไปเจอทีมเดทกับทีมถึกเยอะ จึงได้ win rate กลับมามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เอาละทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของเราทีมที่สาม ทีมทูตเล วันนี้เจออะไรมาบ้าง มีทีมถึกเดท ทีมพิทูตคาย ซี หก ทั้งคู่ แต่ก็ยังไปชนะมาได้ แม้แต่ทีมถึกทูตก็ยังแอบชนะมาได้เหมือนกัน พอเข้าช่วงวันท้ายๆนี่รู้สึกได้เลยว่าเราไม่ได้เจอทีมที่ตึงมากขนาดนั้นแล้ว ทำให้เรามีโอกาสได้เก็บแต้มมากขึ้น เอาละ ถ้างั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเราไปชนะทีมทูตคายได้ยังไง ในเมื่อเมื่อวานเราแพ้ยับ มาดูกันครับ ได้เปิดครับ ทูตสับไปก่อน damage เพียงพอที่จะล้มไปสอง ฝ้ายตามสับไปที่คังุระทันที โดนทูตสับสวนมาฝ้ายล้มไป ทูตสับไปที่คังุระอีกทีหนึ่ง เทโอปาดไม่มีใครล้มนะครับ และตอนนี้ฝ้ายหายไปสองชีวิตแล้วขึ้นมาเป็นซอมบี้ ฝ้ายเราก็เช่นกัน และเลยแก่ความเท่าเทียม โอเคถลุงเกาะ คังุระเหลือสี่ชาร์จ ส่วนคายเหลือสองชาร์จ ถ้าเข้า turn รอบหน้าก็จะเกาะหมดทันที ส่วนทีมเราหายหมดแล้ว เนื่องจากคายลบ buff ไปเมื่อกี้ เทโอลบ buff สวนคืน ตอนนี้ครับ เกาะหมดแล้วเรียบร้อย และอิลิเซียล้างไป เหลือพี่ทูตคนเดียว ทุบ แหวนอำนาจเด้ง ถ้าคายยังยืนอยู่แบบนี้อาการไม่ดีนะครับ ดูซิว่าเราไปชนะมาได้ไง สับรอบนี้หายสอง เหลือครั้งละสามชาร์จ ทูตเขาสวนกันมาเป็นกันซีซี เม็ดทูตเราตีวิ่งข้างละ ทูตเขาลุกขึ้นมาแต่โดน damage ถึงเวลาล้มไปแล้ว และติดเดทครับ โอเค ชัยชนะที่ได้มาในครั้งนี้พี่ทูตคนเดียวเลย เดทซ้ำไปอีกทีหนึ่ง พอ ซี หก ก็มีเพื่อนๆเป็นตัวซับถลุงโล่ถลุง damage ให้ในตอนแรกก็ทำหน้าที่แบกได้อย่างเต็มที่เลยครับ ถือว่าคุ้มค่ากับการเปิดไปประมาณ ห้าหมื่น รูบี้ เอาละทีนี้เรามาดูรีเพย์ทีมถึกบ้างนะครับ ว่าเราไปชนะมาได้ยังไง ไปก่อนไปเลย โห พี่คิดติดเดนตั้งแต่ฮิตแรกและเทโอลด turn skill link ของรูดี้ไปครับ โอเค อาริสเร่งรีเลือด น้องเลแจกความเท่าเทียม ยังติดอยู่บ้าง และทูตขอสับคืนมากลางโล่ ทีมเรายังไม่มีใครล้ม พี่คิดเดซซ้ำไปอีกทีนึง โดนไปเป็นสองตัว และฝ่ายเขาไม่มีตัวล้าง น่าจะสบายสบาย ฝ้ายเผาซ้ำเข้าไปอีกทีนึง โอ้ทูตสับฝ้าย อลิสรีเลือดซ้ำอีกทีหนึ่งและลีน่าฮิวอ๋ออลิสเขาไม่ได้ ซี สอง ไม่มีรีเลือดโอเค ฝ้ายแทงเข้าไป ไม่มีปัญหาอะไร พอเป็นทีมถึกที่ C ต่ำอย่างนี้ก็ มีแค่รูดี้และทูต ซี หก ไม่สามารถแบกได้เนาะ ทีมเราก็เลยเอาชนะไปได้อย่างชิวๆแล้วดูท่า อืม เดทไปหนึ่งปะทองซูมกลับมา พี่คิดยังอยู่ดี และกระโดดเดทไปที่ปะทองไม่ติดครับ โอเค เรสาดอีกครั้งหนึ่ง skill วนกลับมา แปดสิบ วิ ให้เลได้สาดซ้ำแล้วซ้ำอีก และทีนี้พี่ทูตเราตีไปติดเดทที่พี่ทูตฝ่ายตรงข้าม เพื่อเป็นการปิดงานให้ไวขึ้น พี่ทูตเขาพยายามจะยื้อสุดชีวิตด้วยการกางโล่ไว้ แต่ว่าเดทที่อยู่บนหัวนั้นไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งมันได้ ถ้าไม่ได้ล้าง ที่เหลือแค่รอเวลาชนะ พี่คิดเดทซ้ำเข้าไปอีกทีนึง เต็มหัวปลาทอง ทูตลุกขึ้นมาชีวิตที่สองแล้วพี่คิดตีล้มลงไปเลย เลิศ แหวนเดททำงานดีพอๆกับการตีปกติของพี่คิดเลยครับ โดดเดทซ้ำไปที่ลีน่า หลังจากนี้ก็ไหวชิวแล้วครับ เพราะทูตเรายังมีสองชีวิต อะไร อืม อืม และติดเดทซ้ำเข้าไปในวินาทีที่ยี่สิบ จบลงไปแล้วครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนทีมที่สี่ของเรา มาลองดูซิว่าไปเจอทีมเดทมากี่ทีม ถึงได้ win rate กลับมาขนาดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทีม แต่ว่ามีแอบไปชนะทีมถึกผสมอยู่บ้าง ถือว่าทำได้ดีเลย ในการช่วยดึง win rate ของเพื่อนๆ แต้มปัจจุบันในตอนนี้ขึ้นมาเป็น ห้าพันหกร้อยยี่สิบ แต้ม ในรอบที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ถ้าเรายังได้ win rate ระดับเดิมอยู่ แน่นอนว่าอยู่ก็ไปถึงฝันครับ พี่ทูธน้องเลพาเรามาสู่ หกพัน แต้มได้แล้ว หลังจากนี้เหลือแค่เรารักษาระดับเพื่อให้ได้อาทิตย์ละ สามพัน เราก็จะถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ว่าเติบโตได้อย่างต่อเนื่องแล้วจริงๆ อันดับปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ จากที่วันที่ห้า สองจุดเจ็ดศูนย์ ทำให้รู้ได้คร่าวๆแล้วว่า ไอ ดี ของเรานั้นมีศักยภาพเพียงพอที่จะยืนในจุดๆนี้ได้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวพอไปอยู่ที่ หกพัน แต้มแล้วเราก็จะไม่ต้องซีเรียสเรื่องอันดับอีกต่อไป สำหรับใครที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ คอนเทนต์ทูตเลตะลุยสงครามเบ็ดเสร็จพายตะวันสู่แต้ม หกพัน นั้นก็คงจะจบลงในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามรับชมมาถึงวันนี้ครับ ถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจอีกจะแวะมาทำให้นะ แล้วเจอกันครับ